ก็ธุรกิจรับเหมามันไปไม่ได้หนำซ้ำนะคะ คือโดนโกงไป 5 ล้านบาท จนไม่เหลืออะไรเลย แล้วก็คิดใหม่ว่าอ่ะมาทำออนไลน์ดูซิ ก็มา search เจอใน TikTok นะคะ ก็คือธุรกิจดรอปริชที่ทำอยู่ตอนนี้ คือเขาบอกว่าไม่ต้องสต็อกสินค้าเลย ไม่ต้องแพ็คแล้วก็ไม่ต้องส่งด้วย ก็เลยเข้าไปฟังดูนะคะ ก็มาเจอบอสกุมภาวันแรก ก็คือเขาก็จะสอนในห้องคนใหม่ เหมือนคนทุกคนที่มาเจอธุรกิจนี้ก็จะมาเจอบอส เสร็จแล้วพอเราฟังเรารู้สึกว่าเอ้ยใช่เลยเราชอบแบบนี้แหละ ก็มาทำธุรกิจดรอปริชเลย เดือนแรกก็ได้50,000 บาทเลย พอเดือนแรกมาทำ50,000รู้สึกว่าเอ้ย เราทำได้นี่หว่ามันไม่ได้ยาก เราก็เริ่มศึกษาจริงจังทำยังไงจะติด top 10 บริษัท เมื่อวานนะคะ เป็นวันแรกที่ติด top 10 บริษัท เพราะว่ามีรายได้ 219,000 บาทในระยะเวลา 29 วัน อีกไม่นานก็จะเจอ 7 หลักแล้วค่ะ 6 หลักได้สบายแล้วตอนนี้